ครับผมตอนนี้ช่างได้ทำ ขึ้นโครง เสาข้าง เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผม และนี่อีกข้างหนึ่งครับ ตอนนี้ช่างเหลือ ประกอบ ใส่ขวางครับเพื่อจะ ตั้งขึ้น เป็นตู้ครับผม สามชั้นครับ ครับวิธีการประกอบเข้า45ครับ ตอนนี้ช่างก็จะใส่ฉากสองข้างนะครับเพื่อจะทำให้ตู้แข็งแรงมากขึ้นครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่วิธีใส่ฉาก เพื่อจะใส่ตัวขวางอยู่นะครับ ครับลักษณะครับ งานของ45ครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันตอนใส่ตัวขวางนะครับผม ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อน